สวัสดีค่ะ clpcar รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าสำหรับทุกเพศทุกวัย ตรงปกไม่จกตาค่ะ วันนี้นะคะต้นอ้อจะมารีวิวนะคะ รุ่นรถนะคะรุ่น M ศูนย์ หนึ่ง นะคะ เป็น gen ใหม่แล้วค่ะ สองพันยี่สิบสาม นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นขายดีอยู่แล้วนะคะ คือรุ่น M ศูนย์ หนึ่ง สีแดงค่ะ สีแดงนี้นะคะ เหมาะกับทุกเพศทุกวัย แล้วก็เป็นสีมงคลด้วยเนาะ เข้ามาดูใกล้ๆเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นที่เป็น gen ใหม่แล้วนะคะ M ศูนย์ หนึ่ง ข้อจุดดีของมันเนี่ย มันจะเป็นการขับแบบแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์นะคะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตปิดหน้าจอก่อน เป็นแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์เนี่ย ตรงเนี้ยเราเป็น gen ใหม่ก็คือเราปรับให้แฮนด์เนี่ยมันยาวขึ้นนะคะ เวลาขับจับกระชับมือค่ะนะคะ การขับนะคะก็คือจะใช้บิดนะคะ แล้วก็เบรกค่ะ ใช้ข้างขวาบิดนะคะ ใช้ข้างซ้ายเบรกค่ะ เป็นระบบดิสเบรกนะคะ มีผ้าเบรกมีจานเบรกนะคะ ทำให้เบรกแน่นหนึบมากนะคะ การขับเปิดหน้าจอ หน้าจอติด พอหน้าจอติดก็สามารถขับได้เลยค่ะ หน้าจอแสดงผลนะคะ เป็น แอล อี ดี นะคะ ตัวเลขค่ะ จะโชว์นะคะ ก็คือความเร็ว ระยะทางที่ขับไป แบตเตอรี่คงเหลือ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแสดงผลหน้าจอหมดเลยนะคะ สิ่งที่จุดเด่นอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือรุ่นนี้ก็คือจะเป็นระบบไฟ ยู เอส บี นะคะ สองหัวนะคะ สำหรับชาร์จมือถือได้นะคะ แล้วก็ชาร์จได้อเนกประสงค์ทุกอย่างเลยค่ะ ในปุ่มนะคะ จะเป็นปุ่มใบปัดน้ำฝนนะคะ เดินหน้าถอยหลังค่ะ เกียร์มีสามเกียร์นะคะ หนึ่ง สอง สาม ความเร็วสูงสุดนะคะ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ไฟนะคะ เดี๋ยวกล้องนะคะไปที่ไฟหน้าเลยค่ะ จะมีไฟหน้านะคะ จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ สว่างจ้าชัดมากนะคะ สามารถที่จะขับได้ตอนกลางคืนนะคะ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ อ่า แล้วก็แตรนะคะ อ่า สิ่งที่นะคะสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของเรานะคะ นั่นก็คือวิทยุ เอ็ม พี สาม นั่นเองค่ะ เจนใหม่นะคะ วิทยุ เอ็ม พี สาม นะคะ จะเป็นลำโพงสองฝั่งซ้ายขวาแล้วนะคะ นี่ค่ะ การเปิดนะคะก็คือไปกดไปที่ปุ่มนะคะ ปุ่มเปิดนะคะ ก็จะมีเป็นตัวจูนคลื่นนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ส่วนช่องนี้นะคะจะเป็น ยู เอส บี นะคะ เอ็ม พี สาม แล้วก็ใช้สามารถใช้ เอส ดี card ได้นะคะ ตัวนี้นะคะปุ่มเร่งนะคะ เร่งเสียงนะคะ ส่วนปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่มก็คือเหมือนการหาช่องออโต้ค่ะนะคะ เสียงดังฟังชัดมากๆเลยค่ะ เนื่องจากว่ามีลำโพงสองฝั่งซ้ายขวานะคะ มีลำโพงสองฝั่งซ้ายขวาทำให้เสียงดังฟังชัดนะคะ แล้วข้างหน้าเห็นไหมคะ ข้างหน้านะคะจะเป็น ตะกร้าเก็บของนะคะ ทำให้ ใส่ของสัมภาระได้อย่างสะดวกสบายค่ะนะคะ มาตรงข้างหน้านะคะ ตรง ห้องผู้ขับนะคะ ตรงนี้เนี่ยเจนใหม่อย่างที่บอกค่ะ ปรับนะคะที่เป็นที่วางแก้วค่ะ เวลาเราจะเดินทางไปไหนชิลๆขับรถเล่นแถวบ้านนะคะ ก็สามารถที่จะจิบกาแฟเล่นๆได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะนะคะ นี่การขับเนี่ยนะคะเป็นการขับที่ง่ายมากๆเห็นไหมคะ เบาะเนี่ยข้างหน้าหนึ่งที่นั่ง นะคะ ข้างหน้าหนึ่งที่นั่งหนึ่งที่นั่งเนี่ย เห็นไหมคะว่าเป็นการนั่งที่แบบหลวมมากๆ ต้นอ้อเนี่ย นั่งได้อย่างสบายแล้วก็มีพื้นที่เห็นไหมคะ วางของอีกนะคะ แต่ถ้าคนตัวใหญ่เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย นั่งได้สบายมากเลยค่ะ คนตัวใหญ่ยิ่งนั่งได้สบายมากๆเลยนะคะ นี่มาตรงข้างหลังนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น ที่นั่งนะคะสองที่นั่งนะคะ นี่ก็สามารถนั่งได้ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าของเราอ่ะจุดเด่นของเราอ่ะช่วงเราจะยาวแล้วก็ที่นั่งจะเบาะกว้าง สามารถนั่งได้สองคนจริงๆนะคะ ผู้ชายตัวใหญ่สองคนนั่งเรียงกันได้ ไม่ต้องกลัวว่าจะนั่งไม่ได้นั่งได้เลยค่ะ ยิ่งถ้าเป็นเด็กนี่โอ้โหนั่งได้สบายเลยนะคะสองสามคนนะคะนี่ แล้วมาตรงท้ายรุ่น M ศูนย์ หนึ่ง ท้ายเนี่ยจะนั่งไม่ได้ถูกไหมคะอ่าท้ายนั่งไม่ได้ ตอนนี้เป็นเจนใหม่อย่างที่บอก เวลาเราเปิด ระบบโช้คค่ะ เป็นระบบโช้คเปิดได้อย่างอัตโนมัติสะดวกสบายแล้วอย่างที่บอกว่าเจนใหม่ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมามีหลายจุดมากๆ และสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอีกจุดหนึ่งก็คือ จะเป็นกระบะเก็บของซึ่งจะเป็นกระบะกระบะนะคะปลดล็อกนะคะสองชั้นนะคะ การเปิดกระบะเนี่ยให้ดึงไปตรงนี้นะคะ ให้ดึงตรงนี้ค่ะ พอดึงเสร็จนะคะ เราจะงัดกระบะออกมาค่ะ ที่นั่งปรับเป็นกระบะได้ค่ะทุกคน ที่นั่งปรับเป็นกระบะได้สามารถที่จะวางของใส่ของได้ทุกอย่าง ใส่น้องหมาน้องแมวหรือว่าสัมภาระต่างๆที่เราอยากจะใส่ เราจะเปิดทิ้งไว้เป็นกระบะอย่างนี้ก็ได้ เพื่อจะวางของสูงๆถูกไหมคะ หรือเราจะวางใส่ของไว้ในกระบะแล้วปิด นะคะ พอปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็นั่งได้เลยถูกไหมคะอ่าก็นั่งได้เลย ทีนี้เนี่ย พอเป็นระบบล็อกสองชั้น นี่ไม่สามารถเปิดจากข้างนอกได้เลยนะคะ ต้องเปิดจากท้ายเท่านั้นค่ะ ข้อดีคืออะไร ของเราจะไม่หายนะคะ ท้ายอย่างที่บอกมันเป็นกล่องเก็บของแล้วมันล็อกด้วยกุญแจ มันเปิดได้ด้วยกุญแจเท่านั้นนะคะ นี่ต้นอ้อจะเปิดให้อีกทีเวลาเปิดเนี่ยด้วยกุญแจเนี่ยนะคะ ก็แค่ ปลดเบาๆ ไม่ต้องใช้แรงอะไรเลย ก็เปิดได้สบายมากเลยค่ะนะคะ ระบบช่วงล่างค่ะ จะเป็นระบบดิสเบรกนะคะ มีผ้าเบรก มีจานเบรกค่ะ มีระบบน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเบรกเข้ามาด้วยนะคะทำให้การเบรกเนี่ยแน่นหนึบ smooth มากๆ โช้คสี่ต้นค่ะ ขึ้นเนินได้อย่างสบายนะคะ มอเตอร์ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ค่ะ มีคำถามว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันชาร์จไฟยังไงหรอ มันชาร์จไฟบ้านค่ะลูกค้า มันชาร์จไฟบ้านค่ะทุกคนนี่ เวลาชาร์จก็ง่ายมากๆ เดี๋ยวต้นอ้อขอปิดอันนี้ก่อนนะคะ กล้องอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวต้นอ้อจะอยู่ตรงนี้เนี่ยเพื่อสาธิตการชาร์จให้ดูนะคะ วิธีการชาร์จก็ง่ายมากๆนะคะ เราจะไปแท่นชาร์จตัวอะแดปเตอร์แปลงไฟให้ ซึ่งแท่นชาร์จอันเนี้ย ตรงเนี้ยจะเสียบเข้ากับตัวรถ นะคะ ตรงนี้เสียบเข้ากับไฟบ้านได้เลยค่ะ แต่สิ่งที่เราเพิ่มขึ้นมานะคะ เราจะมีตัว timer นะคะ ตัว timer เนี่ยเป็นตัวตั้งเวลาเราแถมให้ด้วยนะคะ นี่เสียบปุ๊บ พอเสียบเสร็จปุ๊บตั้งเวลา พอตั้งเวลาเสร็จเราก็เสียบกับไฟบ้านเลยค่ะ นี่เสียบเข้ากับตัวรถแบบนี้นะ ท่านผู้ชม เสียบแบบนี้เลยค่ะ เสียบแบบ เข้าไปจนสุดเลยนะ พอเสียบเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถที่จะชาร์จไฟบ้านได้อย่างสบายเลยค่ะ เห็นไหมคะว่ามันสะดวกสบายมากๆเลยค่ะนะคะ สามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยและใครก็ใช้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ย พอมันชาร์จไฟบ้านเนี่ย มันก็ประหยัด มันไม่ต้องที่จะแบบ เติมน้ำมันหรืออะไรถูกไหมคะ แบตเตอรี่นะคะ ใช้ทั้งหมด ห้า ก้อนค่ะ เป็นขนาด หกสิบ โวลต์ ยี่สิบ แอมป์นะคะ มีอายุการใช้งานก็คือ หนึ่งถึงสอง ปีค่ะนะคะ รุ่นนี้นะคะ จุดเด่นก็คือมันจะมีตัวที่เป็นช่วงยาวแล้วสามารถขับโดยไม่ต้องใช้ขาเลย เหมาะกับผู้สูงอายุค่ะ เดี๋ยวต้นอ้อน่าจะสาธิตการขับให้นะคะอ้าวลืมบอกอีก ตัวเจนใหม่เนี่ยเราจะมีการเก็บขอบงานนะ ให้สวยงามหมดเลยนะ นี่ถ้าท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ รู้เลยว่ามันหรูหรามากๆเลยนะ นี่ การขับง่ายมากค่ะ สามารถที่จะขับโดยใช้กุญแจนะคะ หรือใช้รีโมทก็ได้ค่ะ การใช้กุญแจนะคะง่ายมากๆ อันนี้จะเป็นกุญแจท้ายนะคะ ใช้เปิดท้ายที่เมื่อกี้ต้นอ้อเปิดให้ดู แต่อันนี้น่ะกุญแจอันเนี้ยจะเป็นกุญแจสตาร์ทรถนะคะ การเปิดกุญแจสตาร์ทรถก็เสียบไปที่ตัวรถเลยค่ะ แล้วก็เปิดหน้าจอติดนั่นคือสามารถขับได้แล้วนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งเราสามารถที่จะใช้รีโมทได้เลยค่ะ รีโมทนะคะกดไปที่สัญลักษณ์สายฟ้าสองครั้งค่ะ หนึ่ง สอง หน้าจอติดแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเอากุญแจใส่กระเป๋าได้เลยเนาะ หรือว่าเอาวางแถวๆนี้ก็ได้อะ แล้วก็ขับได้อย่างชิลๆนะคะ เดี๋ยวต้นอ้อจะขับให้ดูนะ นะ เดี๋ยวกล้องนะคะ อ่า เดี๋ยวต้นอ้อจะขับให้ดูนะ รถไฟฟ้าอย่างที่บอกเวลาสตาร์ทอะมันจะไม่มีเสียงเนาะ มันจะแค่หน้าจอติดเฉยๆ การขับง่ายมากค่ะ แค่บิดนะคะ บิดแล้วก็เบรก แนะนำให้เกียร์หนึ่งก็พอ เพราะว่ารถมันค่อนข้างที่จะมอเตอร์ใหญ่ แล้วก็แบตเตอรี่มันเยอะนะคะ มันก็จะค่อนข้างแรงค่ะ ไปค่ะ การขับเกียร์หนึ่งนะคะ ถึงจะเป็นเกียร์หนึ่งแต่ก็แรงแล้วจุดเด่นคือมันไม่กระชากค่ะ เกียร์หนึ่งนะคะ ความเร็วที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วสูงสุด เบรกกระทันหันค่ะ เบรกกระทันหันได้อย่างง่ายดายนะคะ เนื่องจากเป็นระบบดิสเบรกค่ะ ถอยหลังนะคะ จะมีเสียงถอยหลังค่ะ เราก็สามารถถอยหลังได้ปกติเลยนะ เดินหน้าก็เดินหน้านะคะ ถอยหลังจะมีเสียงถอยหลังอยู่นะคะ อ่า เราสามารถที่จะปรับนะคะ เกียร์ระหว่างขับได้เลยนะคะ เกียร์หนึ่งความเร็วนะคะ ยี่สิบ เกียร์สอง สามสิบ เกียร์สาม สี่สิบ ค่ะ ความเร็วสูงสุด สี่สิบ กิโลเมตรนะคะ ต่อชั่วโมงค่ะนะคะ รุ่นนี้นะคะ คือรุ่น M ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ มีทั้งหมด ห้า สีนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ สิ่งที่ขายดีที่สุดก็คือสีแดง สีขาว สีชมพูพิงโก สีเขียวพาสเทล แล้วก็สีเหลืองค่ะ หากใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้นะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ไอ ดี ไลน์ มาได้เลยค่ะนะคะ อย่าลืมนะคะ นึกถึงรถไฟฟ้า นึกถึง clpcar รถไฟฟ้าค่ะ รถไฟฟ้าของเรานะคะ มีทีมงานนะคะ ไปส่งถึงบ้านทั่วประเทศ และมีทีมช่างไปซ่อมถึงบ้านทั่วประเทศไม่ต้องยกรถมาเลย แค่โทรกริ้งเดียวค่ะ เราจะมีช่างเนี่ยไปถึงบ้านทุกท่านทั่วประเทศเลยค่ะ วันนี้นะคะ ต้นอ้ออัปเดตแต่เพียงเท่านี้ ฝากติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ แล้วฝากรุ่น M ศูนย์ หนึ่ง Gen ใหม่นะคะ เป็นรุ่นที่สวยทุกตรง พัฒนาทุกตรง รับรองว่าถูกใจท่านผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ต้นอ้อลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ